ของเราค่ะ พี่อ๊อฟชนะพลกันบ้างดีกว่ามาถามว่าคบกับแฟนสาวเนี่ยมาหลายปีแล้ว
ฮะ
มีข่าวดีหรือยัง อันนี้คือไม่ได้อยากกดดันนะ บางทีนักแสดงชอบบอกว่านักข่าวมี step ในการถาม
เขาจะค่อยๆตะล่อมไง
เออ มีแฟนหรือยัง พอมีแฟนเอ่อแต่งงานหรือยัง
ไม่เขาถามกินข้าว กินข้าวยังก่อนเมื่อเช้ามายังไงแล้วค่อยเข้าเรื่องนี้โห
เอาไปที่เรื่องงานวิวาห์เลยดีกว่านะคะ
ฮะ
เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ไงพี่ออฟบอกว่าเขาอะพร้อมแต่งงานกับแฟนสาวอย่างคุณฮาน่า ลีวิสแล้วนะคะ ทีนี้ถามต่อว่าอ่ะแล้วพร้อมแล้วมันปีไหนเมื่อไหร่มีไทม์ไลน์ให้เราหรือยังนะคะ พี่ออฟบอกอย่างนี้เขาบอกว่ากำลังหาวันเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ของฝั่งแฟนสาวแบบจริง ๆ จังๆอยู่ ส่วนตัวก็ไม่ได้กดดันนะคะ ที่ฝ่ายหญิงเนี่ยเคยออกมาบอกว่าอยากมีครอบครัวแล้วก็ครอบครัวของฝ่ายหญิงก็อยากอุ้มหลานอีกด้วยส่วนที่เราเห็นก็คือภาพทั้งคู่เนี่ยควงคู่กันไปที่โรงพยาบาลนี่พอไปโรงพยาบาลต้องเราคิดแล้วแหละฝากไข่หรือเปล่าเขาบอกว่ายังนะแค่
ครับ ก็อาจจะเป็นหวัดก็ได้โอ้
แค่ไปตรวจสุขภาพค่ะ
ครับ
อาจจะเป็นการพูดคุยเพิ่มเลเวลมากขึ้นครับ เพราะว่ามันต้องมีการตกลงระหว่างผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย ทางผมอะผมคุยกับคุณแม่อยู่แล้ว ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าเราต้องไปคุยกับทางฝ่ายของทางน้องฮาน่าด้วย แล้วก็ ขั้นตอนการตกลงแหละครับอ่าให้มันถูกต้อง อันนี้ตรวจสุขภาพประจำปีครับ ซึ่งผมตรวจทุกปีอยู่แล้ว น้องเขาห่างในการตรวจสุขภาพ ภาวะของผู้หญิงมันเยอะเนาะในการเป็นมะเร็งแล้วแล้วน้องก็ไม่ค่อยได้ตรวจสุขภาพ อย่างผมไม่น่าห่วงเพราะว่าผมตรวจทุกปีอยู่แล้วครับ อย่างน้องก็ไปตรวจก็ไม่ได้เจออะไร มันเป็นการ check up ร่างกายปกติครับ จริงๆ ถ้าสุขภาพมันแข็งแรง ด้วยภายในน้องแข็งแรง ผมว่าพอถึงจังหวะนั้นอ่ะ มันก็พร้อมของตัวมันเองอยู่แล้วนะ เพราะว่า เขาจะเป็นกังวลเรื่องอายุครับ เป็นอายุ แล้วเพื่อนๆเขาก็จะเป็นกังวลว่าอายุเท่านี้แล้วโอ้ยคนอายุมากกว่าเธอ เธอยัง เออจะไปกังวลเพื่ออะไรถูกไหม